บอก <laughs> คุณ
อ๋อ
ซาลาบอง
คุณซาลาบอง อ๋อเมื่อกี้ที่หายไปคือไปเปลี่ยนแอคมา
เปลี่ยนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
มาแอบฟัง
คุณไม่หลับไม่นอนครับ
ดิวทำไมไม่นอนลูก
ไม่นอนเหรอครับ
มาแอบฟัง
มาแอบฟัง
สวัสดีครับ
แล้วนินทาไปเยอะด้วยอ่ะทำไงอ่ะ
ขอโทษนะ แล้ว เรานินทาไปเยอะเลยอ่ะแต่เรานินทาความจริงนะเราไม่ได้ใส่สีใส่ไข่เลยนะ
ดิวขึ้นดิวขึ้นไหมดิวสะดวกดิวขึ้นไหมครับ
ยังครับ
ดิวอยากคุยกับพี่แชทแหละ
อายจัง
ดิวขึ้นไหมครับ
ยังครับ
อายจัง
ทำไมไม่นอนครับ
เขินเลย
คืออะไรยังครับถามว่าดิวขึ้นไหมครับยังครับ
เขาถามว่าทำไมไม่นอนเขาบอกยังครับโอ้โห
ดิวไม่นอน
ฉันถามว่าขึ้นไหมครับบอกยังครับต้องตอบคำถามไหนเนี่ย
ล่าสุดพี่เกดไม่นอนแล้วนะ
พี่เกต
เออ
พี่เกตตื่น6 โมงครึ่งพี่เกตคนนอนนะ
เย็นไม่นอนจริง
เออพี่เกดควรนอนนะ
ดิวขึ้นไหมครับ
คุณซาลาบองคุณซาลาบองไล่จอกลางไปนอนหน่อยได้ไหม ขึ้นมาไล่จอกลางไปนอนหน่อยได้ไหม
ไม่ รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าคุณเข้ามาในห้องไลน์นี่คือแก๊งสว
อุ้ย มาจริง
ที่คุณตามหาแก๊งสวคือแก๊งนี้ค่ะ
ขอโทษ
อันนี้อันนี้แก๊งสวเหรอครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คนเดียวคนตรงกลางคนเดียวเลย
สวัสดีครับ
ใครเป็นคนตั้งชื่อ
ไม่มี
คนแรกค่ะผู้จัดเป็นคนตั้งค่ะ
อ๋อพี่เฟนต้าเหรอครับ
ไม่ใช
ใช่พี่ต้าเป็นคนตั้ง
่ พูดไงดีวะ
ไม่เขาให้เกียรติพี่เกดค่ะ
ตั้งไม่ได้ตั้ง
แล้วดิวไม่นอน
ทำไมดิวไม่นอน
นั่งทำโครงงานอยู่ครับ
โอ้โหขยัน
อ๋อ
อ๋อ
แม่กวางต้องเป็นกำลังใจให้แล้วแหละ
คง ไม่หยุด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 ดิวยังไม่เห็นอย่าพูดหยุด
คืออะไรครับเอยอยากรู้แล้วตอนแรกตอนแรกดิวไม่
แม่กวางที่พี่ดิวตามหา
ตอนนี้อยากรู้แล้ว
กวางน้อยที่ดิวตามหานั่นแหละ
คืออะไรครับ แม่กวาง
แม่กวางที่พี่ดิวตามหา
หยุด หยุดอย่าดิวอย่าเห็นภาพพจน์ที่ไม่ดีของมามีค่ะ
อ๋อ
อยากไม่
ขอดูหน่อย
ประเด็นคือ
อุ้ย
มันน่าเกลียดมากนะจะดูเลย
อุ๊ย
ไหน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 ดูที่ไหน
อุ้ยอย่าหยุดหยุด
ดิวดิวดิว
พี่ต้ายิง teaser เลยพี่
ขยับ
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
ต้า
ดิวเดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวดิวนอนไม่หลับนะ
ขอแหละ
แล้วเมื่อวานที่ดิวอยู่ห้องเรียนอ่ะที่เขาบอกให้ห่อลิ้นอ่ะ นั่น <laughs> แล้วดิวก็ทำใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
น่ารัก
มันเป็นตำนานของกวางห่อลิ้น
original อยู่ข้างบนดิวเลยคนนั้นนะ ห่อลิ้นอะ
เอาจริงเหรอครับเขาทำอะไรครับ
หนูตื่นเลยแม่หนูตื่นเลยแม่
พี่แชทเขารู้กันเกือบหมดแล้ว
ยังไม่ถึงดิวเหรอ
พี่ดิวสวัสดีค่ะ
ดิวดิวไม่เห็นเหรอ
สวัสดีครับ
ลองไปดู
ดิวจะนอนไม่หลับเลยนะถ้าดิวได้เห็นคลิปเนี้ยดิวจะนอนไม่
ไม่นอนแล้ว
โอเค
หลับเลย
ขอดู
เพราะว่าดิวจะนั่งหัวนอนหัวเราะทั้งคืนนะ
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเพราะว่า
พี่ต้ายิง ad เลย
ใจทั้งคู่ค่ะ
ยิงยังไงวะ
คือต้องเปิดในไหนอ่ะ
มันต้องเปิดอีกเครื่องอ่ะมันต้องเปิดอีกเครื่อง
อยากให้คุณ
เอ็นเอ็นนี่เข้ามาชมทุกรอบที่มีการแสดง
หนึ่ง ต้องหาเมนเอ็นอ่ะ
คือ
อ๋อ
ดิว
อยากให้พี่ดิวเห็นแม่กวางตัวจริงอ่ะ
เรียกเธอ ไหนไหนไหน
ไม่
อย่างนี้ต้องการแสดงสดแล้วปะแม่กวาง
ไหนไหน
โอ๊ย
โอ้โห
ว่า
แล้วตี 4ตี 3:30
อ้าย เธอทำร้ายแม่ไม่ได้
แม่กวาง
ตาหาให้ตาหาให้อันหนึ่ง
พี่ดิวขอขนาดนี้
ดิวทำงานเสร็จหรือยัง
ขอ ดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ขอดู
อ่ะขอเวลาแป๊บนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูจริงๆเหรอ
พี่เกตพี่เกต พี่เกตเอาจริงเหรอพี่เกต
พี่เกดเป็นเธอเธอไม่ยอมต้องดู
พี่อ้อมเอาพี่อ้อมขึ้นมาเอาโค้ดขึ้นมา ไม่เอาพี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อม
เดี๋ยวจะดู
แม่
ขึ้นมาช่วยตาหน่อย
พี่อ้อมไม่อยู่
อยู่ข้างล่างนี่พี่อ้อมขึ้นมาช่วยตาก่อน
อยู่เหรอ
พี่อ้อมอยู่พี่อ้อมอยู่
พี่อ้อมมาเร็ว
แม่กวาง จะทำการแสดงแล้ว
พี่อ้อมต้องเรียกโค้ช
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
มาแล้ว
ขอ
อุ้ย
ดิวครับดิว
โอ้โหอ้อมก็ยังไม่นอนอ้อมทำไมไม่นอนเพื่อน
ดิวดิวจะดูกวางมันต้องมี
ลงมาทำไม
ไม่ไม่
คน คนเลี้ยงกวาง
แล้วพี่อยู่ตรงกลางด้วยนะประเด็นอะ
เมื่อกี้จะนอนแล้ว แต่ปัดผัก
คือคนเลี้ยงกวางคืออะไรอะ
คืออะไรเธอ
พี่อ้อมนี่ครับโค้ช
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะแสดงจริงๆ
โค้ช
ดิวอย่าดู
เหรอ
เคยเห็นนี่ไหม
เดี๋ยว
แม่พี่ดิวเคยเห็นแน่เลย
นี่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันเนี้ย
ขอพูดอะไรก่อนขอพูดก่อนขอพูดก่อน
ขอ เดี๋ยว ขอลงไปใช้
ขอพูดก่อน
ฮะ
นี่
บอกพูดก่อน
ดิวดิว
ให้ใครพูดฉันเหรอ
ดิวครับ
ครับ ครับ
นี่แม่บริสุทธิ์ของท็อปนะวันนี้เพิ่มคะแนน5แต้มนะ
อะไรนะครับ
วันนี้เพิ่มคะแนนให้ดิว5แต้ม
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ขอลงก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าต้องไลฟ์ในต้องขึ้นในโทรศัพท์
เยอะมาก
เฮ้ยแกเอาจริงเหรอเอา
อ๋อ ต้องเอาจริง
เอา
จริงเหรอ
แล้วแหละ
ลูกชายขอฉันจะไม่ทำให้ลูกชายได้ไง
ดิวจะดู
ใช่พี่ดิวเขาสงสัยว่าแม่กวางคือใคร
อันนี้ฉันถือว่าวันนี้ ดิวได้5แต้มนะฉันถึงจะยอม โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเข้าในโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
พี่ดิวรอสักครู่นะคะ
ทำท่าได้เปล่า
ดิวจะดูจริงๆเหรอ
ครับ
พี่ดิวรอสักครู่นะแม่กวางกำลังจะมา
อ๋อปวดหัวเลยอ่ะอันนึง
ของการแสดง
เอาแล้วจะพากออกไหมเนี่ย
ต้องบอกแล้วแหละพี่อ้อมตอนเนี้ย โอ้โหแล้วมาถูกจังหวะด้วยนะ
เคยเห็นคลิปแล้วมั้ง
เคยเห็นไหมอ่ะเคยเห็นคลิปกวางไหม
คลิปกวางคือพี่เขาชื่อกวางเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่
ไม่จริง
นี่แหละยายเกตนี่แหละไอ้เท่าเกตนี่
เขาชื่อเกต คนคนที่ชื่อเก
อ๋อ
แหละไอ้เท่าเกตนี่แหละ
ตนี่แหละ
เห็นแล้วมั้งกิฟ
เขาเป็นกวางเหรอ
จะหลับอยู่แล้วเมื่อกี้อะ
ใช่เขาเป็นกวางนะ
แชร์ให้อยู่นี่
ฉันได้ยินเสียงกรี๊ด
เขาไม่
พี่เกสมาแล้วพี่เกสมาแล้ว นี่การแสดงกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
อุ้ยใครขยายจอ
ไม่อ่ะ
จริงเลย
กลัว กลัวดิวทำงานไม่ได้พวกเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ดิว
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาเลยเหรอ
เพิ่งใจเย็น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ใจเย็น
ทุกคนในความสงบ
อย่าพึ่งนะ
เอาอะไรก่อน
เอาแม่กวางเลย
เปิดม่านก่อนเนาะเปิดม่านก่อนนะเปิดม่านทำการแสดงนะ
เปิดม่านเปิดม่าน
เอาแม่กวางเลยเหรอ
เอาไม้กวางเลยเขาอยากดูกวาง
แป๊บนึงนะคะ ขอเวลาแป๊บดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดิวปิดเสียง
เธอให้ฉันทำใจหน่อย
โอ้โหเธอกล้าขนาดนี้แล้ว
มันแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนไวไฟก่อน
ไม่ฉันเนี่ยจะพากได้ป่ะ
เฮ้ย
ได้ ยอมตายชีวิตยอมได้
นี่ถ้าไม่เพื่อดิวนะเพื่อดิวเลยนะนี่
พร้อมยัง
เอาอย่าง เอาการแสดงจะมาแล้วค่ะ
มีแต่
พร้อมยัง
ว่า
เพื่อซาลาบองเพื่อซาลาบองซาลาบอง
เพื่อจระบองคนเดียว
action action เลย
มา
แอคชั่น
รอบสุดท้ายละ จี้
ไม่
จะ
สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาดู
วางมองก่อนลูกมองก่อนมองมองดิมองมองก่อนมองก่อนดิ มีแขกเยอะไหมวันนี้มาชมการแสดงมองดิมอง ทำตาหวานก่อนตาหวานตาหวานตาหวานก่อนตาหวาน หาหิวยังหิวยัง หาหญ้าอ่อนลูกหาหญ้าอ่อนหญ้าอ่อน
อยู่แล้วอยู่ อยู่แล้วค่ะอยู่แล้ว
หญ้าอ่อน หญ้าอ่อนหาหญ้าอ่อนดิ
เดี๋ยวอ่อนใช่ไหม
หาหญ้า หญ้าอ่อนเจอยังกินยังเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหญ้าอ่อนเคี้ยวหญ้าอ่อนโอ้ อร่อยอ้าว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  อิ่มยัง อิ่มยัง หิวน้ำไหม
กินแล้ว
หิวน้ำไหม อ้าวกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยเคี้ยวกินน้ำหน่อยค่ะกินน้ำหน่อยมอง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 
น้
หิวน้ำหิวน้ำ เป็นไงอิ่มยังอิ่มยัง เอางงงงงงก่อนงงก่อนรู้สึกงงงง งงนี่งง ปากฉันเป็นอะไร ปากฉันเป็นอะไร ปากอุ้ยร้อนในปากร้อนใน ร้อนไง
ตอนในเป็นยังไง
ร้อนในทำไงคะเออนะเออนะร้อนในร้อนใน รักษาก่อนรักษาก่อนหาหมอมารักษาก่อนอาซาลาบองมารักษาหน่อยเร็วซาลาบองมารักษาหน่อย หายยังหายยังหายแล้วหายแล้ว ดีใจดิดอกไม้บานเลยดอกไม้บานดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน
ดีใจ ซาลาบองรักษาดีเออคุณหมอซาลาบองรักษาหายแล้วดีใจจังเลย อ่ะดีใจทำไงคะห่อลิ้นโชว์ค่ะห่อลิ้นโชว์เลยค่ะ ห่อลิ้นโชว์ห่อลิ้นโชว์เลยค่ะ ฉันไม่ไหวแล้ว ห่อลิ้นโชว์ห่อลิ้นโชว์ดีใจ
ำหยุดหยุดเถอะหยุดเถอะอายเขาหยุดไม่เอา
อ่ะ
พอแล้วทำไม่
เอ้า
ดิวเห็นหรือ
การแสดง
อันนี้ยังไม่
ยังนะ
จบแล้วค่ะ
ถึงครึ่งเลยนะ
ดิวเห็นซา
อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะ
ซาลาบอง
โอ้
ไม่
เป็นยังไงบ้าง
คุณหมอ คุณหมอซาลาบองรักษาดีมากกวางอายกวางเขินยังไม่ได้หนีปัญหาเลย โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า
โอ้ยมีปัญหาอีกเหรอ มีปัญหาอีกเหรอ
เอาหนีปัญหาอ่ะอันนี้หนีปัญหา
มีปัญหาอีก
วันนี้ไม่พร้อม
ปวด
อ่ะ
แก้เออหนีปัญหาก่อน
แก้ม ปวดแก้ม
หนีปัญหาก่อน
มีปัญหา
มา มา
เดี๋ยวนะ
คานมาเลยนะคานมาก่อนเลยนะ
ยัง
คานมาก่อนเลย มายังหนีก่อนวันเนี้ยหนีก่อน
เฮ้ยมันไม่มา พีเตอร์ไม่มาพีเตอร์ไม่มาเอามาแล้ว
เอามา คานคานคานก่อนคานก่อนคานคานหนีก่อนมอบมอบมอบ มอบมอบมอบลง มอบมาซ้ายมันมาทางซ้ายแล้วก็หนีทางขวาแล้วมอบมอบมอบไป มาทางขวาแล้วไป หมอบหมอบลงหมอบลงหมอบหมอบหมอบวิ่งไปหาซาลาบองเลยไปหาซาลาบองซาลาบองช่วยแม่ด้วยซาลาบองช่วยแม่ด้วยแม่มีปัญหา โอ้ยตายตายตายเอาเร็วเร็ว เร็วหมอบหมอบ เอามาซ้ายมาขวาโอเคโอเคยังโอเคยังจบยังปัญหาพอแล้วไหม
เดี๋ยวแล้วพอ
เหนื่อย
ไม่ต้องขี่ม้าแล้วนะไม่เอาม้าพอ
แล้วฉันทำ เออเออไม่ขี่แล้วไม่ขี่ม้าแล้ว
พอจบแล้วพรุ่งนี้คงจะไม่เห็นฉันโดเนทแล้วนะ ดิว
เฮ้ย
อันนี้ละค่ะแม่กวาง
เป็นยังไงวะ คุณสารบงต้องสงสัยต้องเรียก1669อะ ชอบจริง
ไม่เขาบอกว่า ซาลาบองบอกว่าแม่ลาออกจากการเป็นแม่ผมเถอะผมไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้คงจะไม่เห็น
ผมไม่ไหวแล้ว
คุณสารบงหาย
ตาระบองสัญญาก่อนนะว่าพรุ่งนี้ถ้าแม่โดเนทแล้วอ่ะหนูไม่ต้องพูดถึงเรื่องวันนี้นะคะ
ไม่ร้อง
ห้ามหัวเราะนะ
ซาลาบองอะเลือกคนรักตัวเองไม่ได้นะต้องยอมรับนะเลือกคนที่จะรักตัวเองไม่ได้นะต้องยอมรับ
ดูสารบงหัวเราะ
ยอมรับแล้วก็ทำใจ
ไม่จะร้องไห้
เหนื่อย
หาเพื่อโยกเลยอ่ะ
สัญญา
อันนี้คือวันเนี้ยให้คะแนนซาลาบอง5 คะแนนไงก็เลยมาเอากวางมาทำการแสดงให้
ต้นไป
ถ้า ไม่งั้นไม่ออกมานะจ๊ะ เพราะวันเนี้ย เพราะวันเนี้ยชวนกับแม่ย่านางแล้วลุกขึ้นแล้วโครงเรือแล้วโครงเรือน้องท็อปแล้ว
จะล่มแล้วเรือโคจะล่มแล้วอะ
เอ้ย เออจะล่มแล้วจะล่มให้แล้วแต่ยังไม่ถึงนะ
อ้อม
อาจจะยังนะ
ดีนะนี่มาเปลี่ยนชื่อทัน
เอ้า เขาไปแล้วเหรอซาลาบองอ่ะ
โอ๊ย
ยังไม่ไป
ยัง
เสียงอยู่
ช็อกเหรอ
อยู่ข้างบนพี่อ้อมอ่ะ
ช็อก
ไม่
หนูเลือกแม่ไม่ได้นะหนูเลือกแม่ไม่ได้นะเพราะว่าแม่เลือกหนูเอง
สงสาร
แม่เขาเลือกหนูหนูต้องยอม ซาลาบอง
ยังขำอยู่
วันนี้ซาลาบองก็มารักษาร้อนในให้แม่เขาอยู่นะ รักษาดีด้วย เอ๊ะหรือว่าแม่เราเหมือนเรานะมัมมี่มัมมี่เหมือน
อยู่
เออว่าลูกชาย
เราเลือกไม่ได้นะแฟนคลับนะ FC เลือกไม่ได้นะ ต้องยอมรับเขานะ
ก็5 เดือนไม่แบบว่า5 เดือนที่ผ่านมามันสะสมมาเรื่อยๆไงนั่งดูไลฟ์ทุกวันสะสมมาจากลูก มันก็เลยมาเป็นแบบนี้แหละ
ไม่จ้ะอันนี้นะจะบอกอะไรให้นะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีซาลาบองก็ไม่มีพี่แขน
อันเนี้ยคือ
กลม
แม่ท็อป แม่ท็อป บังคับเอ้ยไม่ใช่ควบคุมแม่ดิวอยู่นะคะ เข้าใจนะคะ
ไม่ พูดอย่างนี้ไม่ได้
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ควบคุมได้นะคะเนี่ย ทำไงดีอะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ตอนนี้ลูกชายเขาฉันกำลังคุม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ฮะ
ๆไม่ ผมเงียบ
คุณสลับบองยังไงนะ
เอ้าเมื่อกี้พูดอะไร พูด
เอาเพราะว่าชื่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อเก่าตอนก่อนจะเปลี่ยนก็แลคคูนตะปบเสืออยู่แล้วเนี่ยตะปบแล้วเนี่ยแม่ท็อปกับแม่ดิว
เหนื่อย
ไม่เมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
ตบเสือได้ยังไงครับ
อืม
นี
เนี่ยเห็น่ท่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแลคคูนอ่ะจ้องตะปบอยู่น่ะ
โค้ชโค้ชชอบล่มเรือตลอดเลย
ดิวดิว ดิวขอถาม
แสดงว่ามันช้อนยังไม่เห็น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ซาลาบอง เดี๋ยวซาลาบอง
ครับ
ขอถามนิดนึงนะ กำแพงที่จะสร้างให้น้องอ่ะได้สองเซนอ่ะเพิ่มหรือยัง
มันเพลงอะไรนะครับ
ก็เห็นบอกจะสร้างกำแพงให้น้อง แต่จะบอกว่าน้องอ่ะขุดหลุมถึงแกนโลกแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
หาทางขึ้นให้ได้นะ
โค้ชชอบล่มเรือ
ตอนนี้รู้ตัวไหมว่าอยู่แกนโลกอ่ะ
พี่ ไม่รู้เลยครับ
อืมรู้ไว้ซะ วันนี้คงเรือให้แล้วนะจ๊ะนิดนึง
อย่าแกล้งซาลาบอง
เมื่อกี้ซาลาบองจะพูดว่าอะไรนะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับดิวไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะอันนี้คุยให้สระบองฟังไม่ได้เกี่ยว
อ๋อคนละคนเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าดิวจะได้ยิน
คุยให้ซาลาบองฟังนี้เราคุยให้ซาลาบองอืมถูกไหมล่ะ
อืมคนละคน แต่ตอนเนี้ยหนูอยู่แกนโลกนะจ๊ะ
แต่เรือของซาลาบองคือจมไปก้นมหาสมุทรแล้วนะ
ใช่จ้ะ
เอาเมื่อกี้ซาลาบองเขาจะพูดอะไร
อันนี้ไม่ใช่ดอทอทอดอนะพูดถึงบุคคล
พี่อ้อมเมื่อกี้ซาลาบองเขาจะพูดอะไร
จ๋า พูดอะไรจ๊ะ
ไม่รู้เขาจะพูดอะไรไม่รู้
แม่บริสุทธิ์ของท็อปฟังอยู่จ้ะสระบองว่าไงคะ
เกลียดอะ
ฮัลโหล
เหนื่อยมาก
ผมพูดได้เหรอครับมันจะดีเหรอครับ
ได้
พูดได้เลย
ได้ค่ะได้
เขาพูด
พูดได้เลย
ว่ามาเลยเผื่อจะเพิ่มให้สัก5 เซน กำแพงอาจจะสูงขึ้นอีก5
อืม
เซนอ่ะว่ามา
ไม่พูดดีกว่าครับ
ว้ารอแล้วรอเล่ารอทุกวัน
ว่า รอรอฟรีอีกแล้วอะ แม่ท็อปอย่างเรารอฟรีอีกแล้วพี่
ชอบล่มเรือตลอดเลยอ่ะ
ว้า ดมหงไทยก่อนนะ
ไปหายาดมดมกันนะ
ซาลาบองล่มเรือจมใต้โต๊ะ
แกนโลกมันเป็นยังไงเนาะอากาศนี้
เออพูดอะไรอ่ะ
กำแพงจะเพิ่มอีกสัก2-3 เซนไหมนะ
เอาวันนี้เราให้เขาเพิ่มไป5 เซนไงพี่อ้อม
ใช่ใช่วันนี้เราโครงเรือให้แล้วแต่ยังไม่ล่ม
เราคงเรือ ยังไม่ล่มเรือเราแข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ใช่เราโครงให้แล้ว จูงมือกับแม่ย่านางเลย
ไม่แต่ว่า แต่วันนี้สระบองก็ว่ายน้ำเก่งนะ
เรือเขาล่มบ่อยไงเขาก็ว่ายน้ำเก่ง
นี่นี่ อย่าไปเข้า
ว่ายน้ำเก่งนะ
ตัดภาพนะอย่าไปเข้านะ นี่อีกนิดนึงจะเป็นแม่พลอยแล้วเกิดมาห้าแผ่นดินตายซ้ำตายซาก
อย่า
ตายแล้วตายอีก หวานหวานกี่โมงหวานกี่โมงจ๊ะ
หวาน หวานยัง รอคำว่าหวานมา
ตายซ้ำ
ตั้งแต่เล่นวันแรก รออยู่
หนักกว่าแม่พลอยอีก
โอ้ย
ผมพยายามอยู่แต่ว่ามันยากมากเลยครับ
ห้าแผ่นดินจ้ะ
พี่พี่ก็ดูลูกพี่สิพี่
นี่เข้าใจนะ
ยากจริง
อ้อม
เอา
พี่ต้องดูลูกพี่
พี่ก็
เข้าใจ
ว่าลูกพี่เป็นยังไง
ดูลูกพี่
นี่
แหม
จะบอกให้นะวันนั้นน่ะ
ขอเวลาไป train ลูกก่อนได้ไหม
มารมากถ้าผมทุบโต๊ะได้ผมทุบไปแล้ว
นี่วันแรกนะที่สมัครเกมใช่ไหม ทุกทีก็จะค้านตลอดว่าอย่าดื้อให้มันมากนักนะอย่างเงี้ย
จริงครับ
ก็คือเถียงใจขาดว่าใครดื้อใครดื้อกันแน่พอมาวันที่สมัครเข้าวันแรกอ่ะโอ้
เข้าใจเลย
รู้แล้วบอกขอโทษย้อนหลังนะดิวนะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ซึ้งแล้วซึ้งมาก เพราะว่าดึงหูอ่ะดึงหูแบบพี่บอกให้มาแม่ก็ดึงหูมาก็ไม่ยอมมา อีกนิดเดียวอ่ะจะเอาเกวียนไปเทียบกับวัวลากมาแล้วอีกนิดเดียวจริงๆวันนั้นอ่ะ ดื้อจริงเชื่อแล้วขอโทษนะขอโทษย้อนหลังได้ไหมล่ะซาลาบอง ฝากไปบอกดิวหน่อยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจะไปบอกให้นะครับ
ได้ไหมคะ โอเค
พี่ออมที่สุดจริงแกเนี่ย
นี่ขนาดวันนี้ขนาดนัดกันก่อนใน
แล้วดิว
Discord นะครับ พอเข้าไปถึงปุ๊บ
อืม
พี่ก็เห็นว่าเป็นยังไง
วิ่งไปตายจ้ะวิ่งไปตายลูกฉันอะ
ใช่ นั่นแหละครับพี่แบบนั้นแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมควรทำยังไงกับชีวิตเหมือนกัน
กลับไปเล่น ROV เหมือนเดิม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ให้กำลังใจอ่ะก็รู้ตัวเนาะว่าอยู่ที่อะไรนะแกนโลกแล้ว
ครับ
ทำไงได้ล่ะซาลาบอง
มันหมายความว่าอะไรล่ะครับแกนโลก
จมหรือจม
ก็ ก็น้องขุดหลุมไงคะขุดหลุมถึงแกนโลกแล้วจ้ะในขณะที่คุณน่ะเพิ่งก่อกำแพงให้น้องได้2 เซนเองซาลาบองฝากไปบอกดิวหน่อยนะจ๊ะ
พี่ออมนี่ขาขยี้จริงอะ ขยี้เก่งอะ
อย่าทำร้ายลูกชาย
ซาลาบองนี่คือเลขาดิวเนาะเดี๋ยวฝากไปบอกหน่อยนะจ๊ะว่าลูกแม่มันอาจจะดื้อ
ได้เลยครับ
อย่าทำร้ายลูกชายพี่เกด
ดิ วฝากมาบอกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะว่า
ดิวฝากมาบอกว่า ไม่มีอะไร
ฟังอยู่
เอา
เอา
โอ้ไม่แน่จริงอ่ะอันนี้5
โอ้ย
คะแนนลบไปแล้วสองอ่ะเหลือสามจบ
เหลือสามพอพี่เหลือสามให้สามพอวันนี้ให้สาม
วันนี้ได้แค่นี้นะจ๊ะ อุตส่าห์โครงเรือให้แล้วให้คะแนน5 คะแนนแล้วเหลือสามนะจ๊ะ
อ่าพูดก็ได้พูดได้ดิวฝากมาบอ
ฟังมากเลยนะเมื่อกี้อะ
อ่ะพูด
กว่า คลิปลงไม่ได้ครับ
คลิปลงไม่ได้
ฮะ
ใช่เพราะว่า เขาบอกว่าหน้าไม่ไหว
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
แต่ดิวมีนะดิวตัดไปนานแล้วดิวส่งไปหลายรอบแล้วพี่ขอลงอันนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่ได้ถ้าเขาไม่โอเค
อ๋อ อ๋อ
ไปไทยใหม่ก็ได้ค่ะ
เลย
แต่จริงๆถ้าไอ
พรุ่งนี้
เออเชื่อดิ
จีใคร
เรา
วนะ
คนนั้นรอดใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่
ก็เชื่อดิว
ใช่ไหม
เชื่อซาลาบองเชื่อดิว ว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่ทำไงได้มันรักลูกอ่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตเข้าข้างลูกนะ
ผมกลางเลยได้ไหมตรงนี้เลยได้ไหม
มาเลยจ้ะ
ได้เอาขึ้นจอเลย
ซาลาบองนี่เป็นแอดมินผู้จัดด้วยนะจ๊ะเอามาค่ะ
ไป
ซาลาบอง
อ๋อ
ฝากบอกดิวด้วยถ้าได้อ่ะ แม่เพิ่มให้10 เซนกำแพงที่สร้างอะแม่เพิ่มให้เลย10 เซนวันนี้เลย ฝากไปบอกดิวหน่อยว่ากล้าไหมซาลาบองจัดให้หน่อย
ดิวฝากมาบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสงสารน้อง
อ๋อ
อ๋อ เขาสงสารลูกเราเนี่ยพี่อ้อม
เออโถ
ไม่ว่าน้อง
เขา
โถ
จะเป็นยังไงอ่ะดูดีสำหรับแม่เสมอ
สงสารลูกเรา
พี่เกดพี่เกดยอมเปล่าพี่เกดยอมเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่ให้ก็โอเค เพราะว่าต้องเชื่อฟังน้องซาลาบองบอกดิวด้วยนะคะ ต้องเชื่อฟังน้องเท่านั้น
พี่แพร
นี่เดี๋ยว
ว่าดิวฝากมาบอกว่าน้องต้องเชื่อฟังพี่ครับ
พี่แพร
โอ้ อันนี้น่าจะยากอ่ะ
ใช่
น่าจะยากอ่ะดูสถานการณ์แล้ว
อืม
ดูจาก FiveM แล้วก็
โอ้โหนะ
นะ
ดูจากไฟเอ็ม
หนูจะบอกว่า
ก็แม่พลอยอ่ะแม่พลอยห้าแผ่นดินอ่ะลูกฉันแม่พลอยห้าแผ่นดินจ้ะ
แม่หนูไม่มีทางยอม
ให้บอยฮะเป็นดิน
รักกันมากี่ชาติแล้วรักกันมาสี่ห้าชาติแล้วจ้ะ ชาตินี้เธอจะไปไหนจ๊ะ
ยอมเถอะแม่
ยอมไหมจ๊ะซาลาบองฝากบอกเดียวด้วยนะคะ
อืม แม่หนูยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ได้ครับ
ค่ะชาตินี้ไม่ไปไหนแล้วเนาะ
ให้สละให้ซาลาบอง ให้ซาลาบองแก้ตัวก่อน
อ่ะอ่ะว่ามาค่ะ
อืม เออ ก็
ก็
พี่ดูหน้าไลฟ์พี่ก็น่าจะเห็นว่าท็อปดื้อมากขนาดไหน ผมก็โคตรเหนื่อยถึงขั้นปิดไมค์ปิดกล้องไปทุบโต๊ะ
เขาดื้อ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร
เข้าใจ อืมแม่ก็ดึงหูเขาเรื่อยนะดึงทิปอ่ะ
จริงครับดึงหูไม่น่าพอ
ค่ะ ค่ะเขาบอกแล้วว่าอีกนิดเดียวอ่ะจะเอาเกวียนเทียมวัวแล้วก็ลากแล้วค่ะนิด
นี่คือตีเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
เดียวค่ะแต่ ไม่ทำ เพราะเขาเป็นลูก
แม่
รักลูก
อ้อมเธอเอาเนี่ยให้เขาดูดิที่เธอถักให้ถักมาให้พวกฉันอะ
เออพี่อ้อม
จะให้เขาดูทำไม
โชว์ผลงานเราหน่อย
เอ้าอยากให้ดูว่าเธอสนใจ
กาต้าไงกาต้าที่ต้าเอาขึ้นหน้า
อ่ะ
ไม่ฉันยังไม่เคยถักมาให้เขาเลยเขาจะใช้หรือเปล่าเธอเขาคนถักให้เขา
โปรไฟล์เมื่อกี้
ว่าขายถึง
เยอะแยะ
ไงที่เธอถักแจกให้พี่แชทไง
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ย
ท้าโชว์เอง
น่ารักจะตาย
ยังไง
นี่เดี๋ยวตาให้ตาที่ซาลาบองคือพี่อ้อม
เขาไม่ได้สนใจหรอกเสือและคูนอ่ะ
ก็ดูเสือแล้วคุณวันนี้สิ
เขาสนใจแต่น้องท็อป
อุ๊ย
อย่าขยี้ แล้วคือแบบพี่อ้อมก็ทำแจก
ไม่เอา
หมดเลยอะน่ารักไหมพวงกุญแจ
น่ารักไหมพี่อ้อมถักครับ
มองไม่ค่อยเห็นเลยครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวขยายให้
ฮะ
นั่นเห็นไหมตาเขาปรือจ้ะตาเขาปรือ
นี่ นี่
เขาง่วงนอน
อ้าวแล้วทำไมมีแค่นั้น นี่ น่ารัก
ไม่ความรักเขาบังตาจ้ะ
ไม่แถมครีมมาด้วยนะถ่ายใจ
นี่ก็
เห็นครีมเห็น
แม่อย่าว่าลูกพี่เกด
เกตลูกเธอเหรอ เอ้าอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะทำไมเงียบอ่ะ
ฮะ พูดไม่ทันเธอดิ เธอเล่นขยี้อย่างเดียวสงสารลูกฉันเลย
อืมสงสารเลยอ่ะพี่อ้อมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พูดให้สงสารอันนี้คุยกับซาลาบองซาลาบองคือเลขาดิวไม่ได้คุยกับดิว
เออคนละคน
ก็
เอา
ไม่ก็ฝากไป
เข้าใจไหม
โอเค
บอกไง แต่ว่า
โอเคฝากไปบอกไงซาลาบองก็ไม่รู้จะสื่อสารกับดิว